เฟสของคลื่นคืออะไรและเราสามารถคำนวณได้อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับที่สองนะคะในเรื่องของคลื่นค่ะ ก็คือเกี่ยวข้องกับคลื่นน้ำนั่นเองนะคะ พี่จะอธิบายนะคะเกี่ยวกับเฟสที่อยู่บนคลื่นน้ำนะคะ แล้วก็วิธีการคำนวณค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่าเฟสของคลื่นกันก่อนนะคะ เฟสของคลื่นก็คือตำแหน่งใดๆบนหน้าคลื่น หน้าคลื่นคืออะไร หน้าคลื่นก็คือ อ่าตัวของคลื่นนั้นนะคะที่ได้มีการเคลื่อนที่ไปนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะถ้าพิจารณาอย่างง่ายๆเนี่ยให้น้องๆนะคะคิดถึงคลื่นของคลื่นน้ำทะเลเนี่ยที่ซัดเข้าหาเรานะคะ บริเวณทั้งหมดของคลื่นนั้นนะเขาเรียกว่าหน้าคลื่นนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมอง คลื่นของน้ำทะเลเนี่ยนะคะ โดยปกติเรามองจากทางด้านหน้าเนาะ แต่เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ เราไปมองจากทางด้านข้าง ถ้ามองจากทางด้านข้างเนี่ยค่ะ เราจะเห็นลักษณะเป็นกราฟแบบนี้นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ อันนี้คือมองจากทางด้านข้างเนาะ ดังนั้นรูปนี้นะคะ คือรูปคลื่นผิวน้ำที่มองจากด้านข้าง ที่เวลาหนึ่งหรือว่าณเวลาหนึ่งนั่นเอง แสดงว่าทั้งหมดลูกลูกคลื่นทั้งหมดนี้นะคะ เราจะจับเวลาที่เวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีค่าแกน y แกน y ก็คือการกระจัดในแกน y นะคะ แล้วก็มีค่าในแกน x ก็คือหมายถึงการกระจัดในแนวแกน x นะคะ หรือว่าระยะในแนวแกน x นั่นเองนะคะ เรามาพิจารณาค่ะว่าอะไรคือเฟสของคลื่นบ้าง เฟสของคลื่นคือตำแหน่งบนหน้าคลื่น ดังนั้นถ้าเรามองเห็นทั้งหมดนี้ก็คือตำแหน่งที่อยู่บนหน้าคลื่นทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าพิจารณาง่ายๆให้น้องๆคิดถึงวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ เราเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ เขาเรียกว่าสี่ quadrant นะคะ หรือว่าสี่ส่วนนั่นเองนะคะ โดยจุดตรงกลางคือจุด origin นะคะ จุด origin ก็คือเป็นจุดศูนย์ศูนย์นะคะ จุดศูนย์ศูนย์เป็นจุด origin เนาะ แล้วถ้าเกิดวนกลับมาอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลางบนแกน y นะคะ อันนี้ก็คือ เก้าสิบ เนาะ แล้วถ้าทางซ้ายมือก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ แบบนี้ค่ะ คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าเอามาจุดบนคลื่นนั่นเองนะคะ ดังนั้นจุดเริ่มต้นจุดจุดเริ่มต้นบนจุด origin เลยเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดศูนย์องศานะคะ แล้วก็คลื่นเนี่ยก็เกิดการเคลื่อนที่ขึ้นไปเห็นไหมคะ นั้นจุด จุดที่อยู่บนสันคลื่น ของคลื่นลูกแรกนี่นะคะ ก็คือมุม เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ลงมาตรงนี้มาอยู่บนแกน x นะคะ แต่อยู่ขวามือถัดไปเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ลงมานะคะที่ท้องคลื่นตรงนี้พอดีนะคะยอดของท้องคลื่นก็คือสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะแล้วขึ้นกลับไปอยู่บนแกน x ที่ห่างออกไปอีกเนี่ยก็คือสามร้อยหกสิบองศาพูดง่ายๆคือจะค่อยๆเพิ่มนะคะทีละเก้าสิบองศานั่นเองนะคะไปที่สันคลื่นนะคะแล้วก็ลงมาที่บนแกน x นี้นะคะแล้วก็มาที่ท้องคลื่นแล้วก็ขึ้นมาที่บนแกน x เนี่ยเพิ่มทีละเก้าสิบองศานั่นเองนะคะนั้นทุกตำแหน่งของจุดอันเนี้ยเราจะเรียกว่าเฟส นั้นแสดงว่าเฟสเนี่ยมักจะเรียกในลักษณะที่เป็นมุมองศานั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าจุด P นั้นนะคะอยู่ที่เฟสเก้าสิบองศา จุด Q อยู่ที่เฟสสองร้อยเจ็ดสิบองศาจุด P prime นะคะ P แล้วก็ขีดตรงเนี้ยเรียกว่า P prime นะคะอยู่ที่เฟสสี่ร้อยห้าสิบองศานั่นเองแบบนี้นะคะคือคำว่าเฟสของคลื่น ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้จักอีกนะคะเราต้องพิจารณาทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะคะมาเปรียบเทียบกันนะคะถ้าเราพิจารณานะคะ P กับ P prime นะคะ P กับ P prime เนี่ยเขาอยู่บนจุดนะคะถ้าเราพิจารณาว่าสองอันเนี้ยเป็นคลื่นเหมือนกันเป๊ะๆหมายความว่า P จริงๆแล้ว P กับ P prime เนี่ยเขาอยู่ที่เฟสเดียวกันถูกต้องไหมคะแต่ว่าอันนี้ถ้าพิจารณาเป็นคลื่นนะคะแบบเดียวกันเป๊ะๆแต่ตอนนี้ไม่ใช่เนาะเขาอยู่ถัดออกไปนิดนึงนะคะอ่าทีนี้ <coughs> เกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าเราพิจารณาทิศทางการเคลื่อนที่ของจุด P นะคะถ้าเราบอกว่าคลื่นเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะแสดงว่าจุด P อันนี้จะมีทิศทางกำลังเคลื่อนที่ลงนะคะพี่ก็จะเอาลูกศรลงมาชี้ลงมา P prime ก็เหมือนกันค่ะเขาอยู่บนยอดคลื่นเขาจะต้องลงมาใช่ไหมคะนั้น P prime ก็มีทิศในการเคลื่อนที่กำลังเคลื่อนที่ลงทั้ง P และ P prime นั้นมีทิศในการเคลื่อนที่ลงทั้งคู่เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นเฟสเฟสตรงกันนั่นเองเฟสตรงกันนี้มีระยะห่างกันเท่าไหร่ระยะห่างก็คือเราวัดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนั้น P กับ P prime เนี่ยห่างกันเป็นระยะเท่านี้ซึ่งเรารู้แล้วว่าระยะของสันคลื่นหนึ่งไปอีกสันคลื่นหนึ่งก็คือระยะของหนึ่งแลมดาหรือระยะของหนึ่งความยาวคลื่นนั่นเองนะคะ นั้นเราจะเรียกนะคะว่าจุด P กับ P prime ที่ห่างกันระยะกันหนึ่งแลมดาเนี้ยนะคะว่าเป็นคลื่นที่มีเฟสตรงกันหรือว่า in phase นั่นเองที่เป็น in phase เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะมีทิศ ลงนะคะมีทิศที่กำลังเคลื่อนที่ลงทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็อยู่บนสันคลื่นเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะคะแต่ถ้าเรามาพิจารณาที่จุด Q จุด Q เนี่ยอยู่ตรงท้องคลื่นใช่ไหมคะอยู่ตรงปลายของท้องคลื่นเลยเขากำลังจะมีทิศขึ้นนะคะดังนั้นถ้าพิจารณา Q Q จะมีทิศพุ่งขึ้นนั่นเองนะคะจุด Q เนี่ยจะมีทิศพุ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราเอา Q ไปเปรียบเทียบกับ P prime หรือว่า P ก็ได้นะคะแล้วแต่เหมือนกันนั่นแหละพี่เอาไปเปรียบเทียบกับ P prime จะพบว่านะคะ Q และ P prime เนี่ยมีระยะที่ห่างกันอยู่แลมดาส่วนสองนะคะเพราะว่า P กับ P ห่างกันหนึ่งแลมดาแต่ว่า Q กับ P prime เนี่ยห่างกันครึ่งหนึ่งของแลมดาดังนั้นก็เป็นแลมดาส่วนสองนั่นเองนะคะหรือว่าหนึ่งส่วนสองแลมดามีค่าเท่ากันนะคะ เราจะเรียกลักษณะอย่างนี้นะคะที่ Q มีทิศกำลังพุ่งขึ้นแต่ว่า P มีทิศกำลังพุ่งลงแล้วอยู่กันคนละส่วน P อยู่บนสันคลื่นแต่ Q อยู่บนท้องคลื่นแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเฟสตรงข้ามกันเห็นไหมคะเฟสตรงข้ามกันตำแหน่งที่เขาอยู่มันตรงข้ามกันนั่นเองนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า out of phase นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อมานะคะก็คือความต่างเฟสค่ะความต่างหรือความแตกต่างของเฟสเนี่ยเราจะพิจารณาจากการที่เราเอาเฟสสองเฟสเนี่ยนะคะมาลบกันนั่นเองแต่เราจะพิจารณาในกรณีใดบ้างนะคะกรณีแรกคือการเปรียบเทียบหรือว่าการลบกันนะคะของเฟสของจุดเดียวกันที่เวลาต่างกัน หมายความว่านะคะเราพิจารณาแค่จุดเดียวแต่ว่าจับเวลาเพราะว่าคลื่นเขาเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆสมมุติว่าเราพิจารณาแค่ P เราต้องไปจับเวลาแล้วดูว่า P ตอนแรกอยู่ที่เก้าสิบเขาเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆในที่เวลาต่างๆเนี่ยเขากลายไปอยู่ที่จุดไหน แล้วจุดนั้นเทียบกับจุดตอนแรกที่อยู่เก้าสิบมีค่าเป็นเท่าไหร่อันเนี้ยเราเรียกว่าความต่างเฟสที่เปรียบเทียบที่จุดเดียวมองแค่จุดเดียวตอนที่เขาเคลื่อนที่ไปในเวลาหนึ่งหนึ่งแต่ว่านะคะจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเฟสของจุดสองจุดที่เวลาหนึ่งหนึ่งซึ่งก็คือรูปนี้นั่นเองพอรูปนี้นะคะหัวข้อของรูปคือคลื่นผิวน้ำด้านข้างที่เวลาหนึ่งหมายความว่าทุกคลื่นเนี่ยนะคะจับเวลาเท่ากันนะคะอาจจะเป็นเวลาที่หนึ่งวินาทีหรือว่าศูนย์วินาทีแล้วแต่โจทย์กำหนดนะคะดังนั้นเนี่ยทุกจุดบนคลื่นนี้นะคะถือว่าจับเวลาที่เวลาเท่ากันดังนั้นเราสามารถเปรียบเทียบจุดบนคลื่นนี้ได้ถือว่าเป็นการหาความต่างเฟสได้เหมือนกันนะคะดังนั้นพี่จะหาความต่างเฟสอยู่สองอันก็คือความต่างเฟสระหว่าง P แล้วก็ P prime P และ P prime นะคะมีความต่างเฟสเท่าไหร่ความต่างเฟสก็คือเอาเฟสของตัวหลังก็คือเอาตัวมากตั้งลบตัวน้อยนั่นแหละค่ะเอาแบบง่ายๆเลยเอามากตั้งลบน้อยดังนั้นพี่เอา P prime ตั้งนะคะก็คือสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ลบด้วย P นะคะ P เฉยๆก็คือเก้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบลบด้วยเก้าสิบจะเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาซึ่งมุมสามร้อยหกสิบองศาก็คือมุมศูนย์องศานะคะมุมเดียวกันนั่นเองนะคะแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต่างเฟสกันใช่ไหมคะหรือว่าเฟสตรงกันนั่นเองนะคะหรือเราจะต้องจำว่านะคะ เฟสที่ต่างกันสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยนะคะเราพิสูจน์มาแล้วเขาต่างกันสามร้อยหกสิบองศาเขาจะห่างกันเท่ากับหนึ่งแลมดาเพราะว่าจุด P กับ P prime ถ้าเราวัดแล้วสันคลื่นหนึ่งไปอีกสันคลื่นหนึ่งก็คือหนึ่งแลมดาหรือหนึ่งความยาวคลื่นนั่นเองดังนั้นตัวเลขนี้น้องจะต้องจำนะคะเฟสสองเฟสที่เขามีความต่างเฟสกันสามร้อยหกสิบองศาจะเท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นหรือเท่ากับหนึ่งแลมดานั่นเองซึ่งแลมดานั้นน่ะจะมีค่าเป็นกี่เมตรหรือกี่เซนติเมตรหรือระยะตามแนวแกน x เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์กำหนดให้มาว่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อีกอันนึงก็คือเปรียบเทียบระหว่าง Q กับ P prime นะคะ จุด Q แล้วก็จุด P prime เนี่ยมีความต่างเฟสกันเท่าไหร่นะคะก็เอาตัวมากตั้งลบตัวน้อยเนาะก็เอา สี่ร้อยห้าสิบ ตั้ง ลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบ นะคะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถ้าเราคิดให้เป็นแลมดาเขามีระยะห่างกันแลมดาส่วนสองนั่นเองนะคะโอเคทีนี้เรามาพิจารณาค่ะว่าโจทย์จะ ถามอะไรเราบ้างนะคะโจทย์มักจะถามนะคะการแก้โจทย์ของเฟสเฟสของคลื่นเนี่ยโจทย์มักจะถามเกี่ยวกับว่า ถ้าจุดสองจุดห่างกันเท่านี้องศาเฟสเท่านี้องศาจะมีระยะห่างกันเท่าไหร่หรือว่าจะมีความเร็วเท่าไหร่มีความถี่เท่าไหร่ตัวแปรสำคัญที่น้องจะต้องจำก็คือต้องจำอันนี้ก่อนค่ะว่าความยาวคลื่นหรือว่าหนึ่งแลมดาแลมดาเนี่ยคือระยะห่างของคลื่นสองลูกถูกต้องไหมคะในที่นี้จะจุดไหนก็ได้แหละแต่ขอให้ห่างกันหนึ่งแลมดานะคะจะมีเฟสต่างกันเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาเราพิสูจน์มาแล้วในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะดังนั้นเนี่ยแลมดาเนี่ยสามารถเอาไปหาค่าอะไรได้บ้างสามารถย้อนกลับไปหาค่าความเร็ว v นะคะความถี่นะคะระยะทางรวมถึงเวลาหรือว่าคาบได้ด้วยนะคะเพราะว่า f กับ t t ตัวนี้เวลากับคาบเนี่ยเป็นตัวเดียวกันได้นะคะนั้น v ก็คือความเร็วของคลื่นนะคะเท่ากับ f lambda อันนี้ สูตรนี้นะคะพี่ได้สอนไว้ในวิดีโอของคลื่นอันแรกแล้วย้อนกลับไปดูได้นะคะนั้นถ้าเรารู้แลมดาเราจะรู้ความเร็วคลื่นนะคะรู้ความถี่ได้รู้ระยะได้แล้วก็รู้เวลาได้เช่นเดียวกันนะคะและสามารถรู้อะไรได้อีกนะคะเราสามารถหาระยะห่างนะคะและเฟสต่างกันที่ตำแหน่งใดๆได้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าห่างกันสองลูกคลื่นในระยะหนึ่งแลมดาจะเท่ากับเฟสต่างกันสามร้อยหกสิบองศาแต่ถ้าสมมุติว่าเขาบอกระยะห่างเปลี่ยนไปเราสามารถเทียบบัญญัติบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาองศาของเฟสที่ต่างกันได้นั่นเองนะคะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นมาลองทำโจทย์กันดีกว่าค่ะ โจทย์ที่หนึ่งนะคะบอกว่า คลื่นความถี่ห้าร้อยเฮิรตซ์นะคะให้ตัวย่อ F มาแล้วนะคะมีความเร็วสามร้อยเมตรต่อวินาทีให้ V มานะคะจุดที่มีเฟสต่างกันสามสิบหกองศาหมายความว่าเราเอามุมสองมุมมาลบกันนะคะจุดของสองจุดมาลบกันแล้วเราได้สามสิบหกองศานะคะจะอยู่ห่างกันกี่เมตรหาว่าระยะห่างกันนั้นเป็นเป็นเท่าไหร่นะคะดังนั้นจุดเชื่อมเรารู้ใช่ไหมคะจุดเชื่อมก็คือแลมดาเองนั้นจากโจทย์ที่ให้มาเราต้องหาแลมดาก่อนเพื่อจะเป็นจุดเชื่อมนะคะนั้นแลมดาเราสามารถหาได้จากนี้ค่ะ v เท่ากับ f แลมดานะคะ v แทนด้วยสามร้อยเมตรต่อวินาทีนะคะ f ให้มาแล้วก็คือห้าร้อยเฮิรตซ์ห้าร้อยเฮิรตซ์เนี่ยเวลาเราเอามาใส่หน่วยในสูตรเราต้องเปลี่ยนเป็นหน่วย เอส ไอ หน่วย เอส ไอ หรือหน่วยมาตรฐานเขาก็คือวินาทีกำลังลบหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็คูณกับแลมดาที่เราจะหาเครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะน้องๆจะใส่วงเล็บก็ได้หรือใส่เครื่องหมายคูณก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะเราทำการแก้สมการเราย้ายห้าร้อยเนี่ยนะคะไปหารสามร้อยเราจะได้แลมดาเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตรนั่นเองได้แลมดาเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตรจำข้อความที่พี่บอกให้จำได้ใช่ไหมคะว่า นะคะ เฟสต่างกัน สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือจะต่างกันเท่ากับ หนึ่ง แลมดา ซึ่ง หนึ่ง แลมดานี้เราหามาแล้วว่า หนึ่ง แลมดานี้มีระยะห่างกัน ศูนย์จุดหก เมตรนั่นเองนะคะ ศูนย์จุดหก เมตร แลมดาที่เราเอามาเนี่ยคือแทนตรงนี้ได้เลยก็คือ ศูนย์จุดหก เมตรนะคะ แต่ว่าโจทย์บอกว่าเฟสต่างกัน สามสิบหก องศาล่ะ จะห่างกันเท่าไหร่ เราก็เทียบประหยัดตัวอย่าง ดังนั้นถ้าเฟสต่างกัน สามสิบหก องศา จะห่างกันเท่ากับวิธีการนะคะ เราจะเอาคูณทะแยงไปอย่างนี้นะคะ คูณทะแยง แล้วหารตัวนี้นะคะ แล้วเราเอา ศูนย์จุดหก นะคะ คูณด้วย สามสิบหก องศา หารด้วย สามร้อยหกสิบ องศา ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก เมตรนั่นเองค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองบอกว่าคลื่นขบวนหนึ่งนะคะ เคลื่อนที่ได้ระยะ ยี่สิบ เมตร ให้ S มาคือระยะนะคะ ในเวลา สี่ วินาที ให้ตัว T มานะคะ ถ้าพบว่าจุดสองจุด จุดสองจุดเนี่ยนะคะ นะคะ บนคลื่นนะคะ ที่ห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตร หมายความว่าจุดสองจุดเนี่ยห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรนะ มีเฟสต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ้ที่ห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรเนี่ย เขามีเฟสที่ลบกันแล้วเนี่ยนะคะ ต่างกันอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จงหาความถี่ของคลื่นนี้ให้หาตัว F นั่นเอง จำได้ไหมคะ ตัวแปรสำคัญก็คือ แลมดา ตัวแปรสำคัญก็คือ แลมดา ดังนั้นเราจะต้องทำการเทียบเพื่อหา แลมดา ก่อน อะไรที่จะเทียบหา แลมดา ได้ ก็คือมุมที่เขาให้มาแล้วนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเฟสต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จะห่างเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ แต่เราต้องการหา หนึ่ง แลมดา ซึ่ง หนึ่ง แลมดา เนี่ยต้องมีเฟสต่างกัน สามร้อยหกสิบ องศา ถูกต้องไหมคะ ถ้าเฟสต่างกัน สามร้อยหกสิบ องศา หรือ หนึ่ง แลมดา เนี่ยจะห่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็จะห่างกันเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาคูณ ศูนย์จุดสอง นะคะ คูณทะแยงนะคะ แล้วหารตัวนี้นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อยห้า สามร้อยหกสิบ นะคะ คูณ ศูนย์จุดสอง หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตร เท่ากับ แลมดา นั่นเอง นั่นหมายความว่าโจทย์อันเนี้ย แลมดา ของเราคือ ศูนย์จุดหก เมตร เมื่อรู้แลมดาแล้วเราต้องกลับไปหาความถี่ ก็เข้าสูตรนี้ค่ะนะคะ V เท่ากับ F แลมดา จำได้ไหมคะ แล้ว V เท่ากับ S ส่วน T นะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยให้หาความถี่ แต่เราไม่รู้ V ความเร็ว แต่เรารู้ว่า V มีค่าเท่ากับ S ส่วน T ดังนั้น F แลมดา ข้างบนจะเท่ากับ S ส่วน T ข้างล่างนั่นเอง เพราะคือ V ทั้งคู่ F แลมดา เท่ากับ S ส่วน T นะคะ F ต้องการหาติดเอาไว้ คูณด้วยแลมดาที่เราคิดมาก่อนหน้านี้คือ ศูนย์จุดหก เมตรนะคะ เท่ากับ S ก็คือระยะตรงนี้ ยี่สิบ เมตร เอามาแทนนะคะ แล้ว T ก็คือ สี่ วินาทีเอามาแทนนะคะ ย้าย ศูนย์จุดหก เนี่ยนะคะ มาหารได้ F เท่ากับ แปดจุดสามสาม เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นไปอีกนะคะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายบอกว่าคลื่นขบวนหนึ่งมีความยาวคลื่น ศูนย์จุดห้า เมตร ให้แลมดามาแล้ว สองจุดบนคลื่นห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ สองจุดบนคลื่นเนี้ยห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตร จะมีเฟสที่ต่างกันกี่องศา ถามว่าจุดสองจุดที่ห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรเนี่ยจะมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ ถ้ากำหนดให้ว่าความยาวคลื่นคือ ศูนย์จุดห้า เมตร โจทย์ให้ความยาวคลื่นมาแล้ว เราสามารถเอาความยาวคลื่นเป็นตัวเชื่อมได้นะคะ ตัวเชื่อมยังไงนะคะ ความยาวคลื่นนะคะ เท่ากับคลื่นห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตร ความยาวคลื่นก็คือจุดหนึ่งกับจุดหนึ่งมันห่างกันเท่าไหร่นะคะ ศูนย์จุดห้า เมตรนะคะ ที่ ศูนย์จุดห้า เมตร ที่ความยาวคลื่นหนึ่งแลมดาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราพิจารณามาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันคือเฟสที่ต่างกัน สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง แต่ตอนนี้เขากำลังบอกว่าคลื่นที่ห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรเนี่ยจะมีเฟสต่างกันเท่าไหร่แล้วก็เทียบบัญญัติยางดังนั้นคลื่นที่ห่างกัน ศูนย์จุดสอง เมตรเนี่ยนะคะจะมีเฟสต่างกันเท่ากับนะคะเอาตัวนี้ไปคูณกับตัวนี้นะคะก็คือ สามร้อยหกสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง นะคะหารด้วยตัวที่เหลือตัวนี้นะคะก็คือหารด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ องศานั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะเฟสของคลื่นก็คือตำแหน่งใดๆนะคะบนหน้าคลื่นนั่นเอง สิ่งที่เราจะต้องจำอย่างขึ้นใจเลยนะคะ เฟสที่ต่างกัน สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะคะเขาจะมีค่าเท่ากับหนึ่งแลมดาซึ่งหนึ่งแลมดาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตรเนี่ยก็แล้วแต่โจทย์จะกำหนดนะคะแล้วก็เอาแลมดาเนี่ยนะคะไปเชื่อมโยงหาค่าความเร็ว v นะคะหาค่าความถี่ระยะนะคะหรือว่าเวลากับคาบได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังหาได้ว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมต่างกันมุมเฟสต่างกันเนี่ยจะต่างกันที่ระยะเท่าไหร่นั่นเองนะคะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันได้ค่ะฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ